สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ เพื่อนๆคงเคยได้ยินคำว่าเพชรพญานาค เพชรนาคา หรือว่าเพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงกันมาบ้างใช่ไหมคะ ถ้าเชื่อในเรื่องของพญานาคแล้วต้องเคยได้ยินได้ฟังเกี่ยวกับตำนานของเพชรพญานาคมาบ้าง เพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงเป็นของศักดิ์สิทธิ์มีอาถรรพ์พลังลึกลับอย่างน่าอัศจรรย์ค่ะเกิดขึ้นมาด้วยบุญญาธิการแห่งการบำเพ็ญเพียรพระโพธิญาณขององค์พระมหาโพธิสัตว์พระองค์หนึ่ง ที่ตั้งจิตอธิษฐานปรารถนาที่จะได้ลงมาตรัสรู้เป็นองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า นับว่าเป็นความยากลำบากมาก เพราะต้องประกอบไปด้วยการบำเพ็ญเพียร การสร้างสมบารมีให้ครบ 30 ทัศ และต้องลงมาสร้างบารมีขั้นปรมัตถบารมีอีก 10 ชาติ ถึงจะสมบูรณ์ทุกประการ กำเนิดของเพชรนาคานั้นนับย้อนหลังนานแสนนานค่ะ ไปในสมัยพุทธกาลแห่งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้ากัสสโป เป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่ 3 ซึ่งได้ลงมาตรัสรู้พระโพธิญาณ ซึ่งในภัทรกัปนี้ มีพระพุทธเจ้าลงมาตรัสรู้ด้วยกัน 5 พระองค์ พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเป็นองค์ที่ 4 ค่ะ ในการลงมาครั้งนี้ทำให้เกิดความสั่นสะเทือนกึกก้องไปทั่วหมื่นโลกธาตุอนันตจักรวาลด้วยพระบารมีแห่งพระโพธิญาณ เกิดเหตุการณ์อัศจรรย์บังเกิดขึ้นนะคะ มีฝนตกลงมาเรียกว่าฝนโบกขรพัด เป็นฝนที่มีสีแดง ตกลงเป็นฝอยๆเหมือนหิมะ ผู้ถูกต้องฝนต้องการจะให้เปียกก็เปียก ไม่ต้องการให้เปียกก็ไม่เปียก และเมื่อฝนได้ตกลงสู่พื้นพระสุธาบางส่วน ได้ประมวลตัวรวมธาตุ ดึงดูดเอาธาตุทั้งสี่คือดินน้ำลมไฟ ผสมรวมกันจนก่อกำเนิดขึ้นเป็นธาตุกายสิทธิ์ เป็นเพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงขึ้นมา เพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงนี้มีรัศมีสว่างไสว เปล่งประกายไปถึงเจ็ดสีส่องแสงสว่างไสวทั้งกลางวันกลางคืน นับเป็นเวลา7วัน7คืน รัศมีแห่งเพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงนี้สว่างครอบคลุมไปจนถึงเมืองบาดาล ทำให้เกิดแสงสว่างเป็นรัศมี7ประการกลบรัศมีแสงสว่างอัญมณีพลอยอันมีค่าต่างๆที่อยู่ในนครบาดาลทั้งหมด เหล่านาคีนาคาผู้มีฤทธิ์ต่างหาสาเหตุต่างๆนานาถึงเหตุการณ์อันน่าอัศจรรย์ใจนี้ กษัตริย์ผู้ครองเมืองบาดาลในขณะนั้น มีนามว่าพญานาคราชสุนันโท มีเหล่าบริวารนาคีนาคาผู้มีฤทธิ์อำนาจมากมาย ได้ใช้กำลังบุญญาฤทธิ์ของตนอธิษฐานขอให้รู้ถึงสาเหตุของปรากฏการณ์อัศจรรย์ใจในครั้งนี้ ด้วยเหตุนี้เองทำให้ร่วงรู้ถึงกำเนิดแห่งเพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง ด้วยอำนาจผลบุญบารมีของพระสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้ากัสสโป และรู้ถึงหน้าที่ของตนที่ได้เคยอธิษฐานเอาไว้ในภพชาติที่เป็นมนุษย์ว่า จะขอทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา พญานาคราชสุนันโทผู้เป็นใหญ่ จึงได้แสดงฤทธิ์อำนาจแทรกแผ่นดินขึ้นมาพร้อมกับเหล่าบริวารขึ้นมาสู่พื้นปฐพี มาดูต้นเหตุแห่งแสงอัศจรรย์ที่ส่องสว่างไปทั่วพื้นพิภพและใต้บาดาล ท่านพญานาคราชสุนันโทได้มีคำสั่งให้บริวารอัญเชิญไปเก็บรักษาเพื่อประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาต่อไป เหล่านาคีนาคาบริวารทั้งหลายต่างก็อัญเชิญไปเก็บตามถ้ำตามภูเขาที่พวกตนได้สิงสถิตอยู่ ส่วนหนึ่งก็ได้นำดินสีต่างๆมาพอกหุ้มเพชรนาคาหรือเพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงเอาไว้ เพื่อให้รอดพ้นจากสายตาหรือน้ำมือของมนุษย์ที่ไม่อยู่ในศีลในธรรม หรือจากเหล่าเทพพรหมที่เป็นมิจฉาทิฏฐิให้เห็นเป็นเพียงก้อนดินธรรมดาเท่านั้น อีกกลุ่มหนึ่งได้นำไปไว้ในถ้ำที่ลึกลับยากจะเข้าไปได้ นำไปประดิษฐานเอาไว้ในแอ่งน้ำต่างๆภายในถ้ำที่เห็นสมควร พร้อมกับอธิษฐานบดบังรัศมีแห่งแก้วนี้ไว้ รอเมื่อถึงเวลาที่ต้องใช้ทำประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาสืบต่อไป และมาถึงในกาลปัจจุบันนี้ที่เชื่อกันว่าเพชรพญานาค ได้ปรากฏขึ้นจากสถานที่ซึ่งพญานาคได้เก็บเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นถ้ำ ตามเขาต่างๆที่มีพญานาครักษาอยู่ นั่นก็เพราะว่าในยุคปัจจุบันมีภัยธรรมชาติที่คุกคามชาวโลก การที่เพชรพญานาคปรากฏก็เพื่อช่วยเหลือผู้ปฏิบัติธรรมให้พ้นจากหายนะ เพราะอย่างที่กล่าวไปแล้วว่าการช่วยเหลือผู้ปฏิบัติธรรมก็เท่ากับเป็นการสืบทอดและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เพราะผู้ปฏิบัติธรรมเป็นหนึ่งในพุทธบริษัทสี่อันจะสืบทอดพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามิให้เลือนหาย แต่ผู้ที่จะครอบครองเพชรพญานาคได้นั้น นอกจากจะเป็นคนดีมีศีลธรรมแล้ว ยังต้องมีบุญบารมีที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับพญานาค หรือในอดีตเคยอธิษฐานจิตไว้เพื่อทำคุณประโยชน์ให้กับพระพุทธศาสนา เพชรนาคาสามารถที่จะแบ่งออกได้เป็น3สันฐานใหญ่ๆ คือ 1. สันฐานลูกรักบี้จะมีรูปร่างกลมยาว หัวท้ายเรียว สามารถแบ่งได้เป็น2ประเภท คือ เพชรนาคาประเภทที่เป็นเหล็กไหลชนิดดูดติดเหมือนแม่เหล็ก และแบบดูดไม่ติด 2. เป็นสันฐานเหมือนพลอยหลังเบี้ย จะมีรูปร่างสันฐานแบ่งออกได้อีก2แบบคือ รูปร่างทรงกลม ตรงกลางจะนูนขึ้นมาเหมือนหลังเบี้ยทั้งสองด้าน และรูปร่างทรงวงรี ตรงกลางก็นูนขึ้นมาเหมือนกันนะคะ เหมือนหลังเบี้ยทั้งสองด้านเลย สันฐานที่ 3 นี้จะเป็นลูกกลมแบบลูกแก้ว มีลักษณะกลมเป็นลูกแก้ว มีขนาดตั้งแต่เม็ดเท่าปลายนิ้วก้อยจนถึงขนาดเท่าไข่ไก่ และแบบที่ 4 สันฐานพิเศษที่หายากก็จะมี 8 ลักษณะนะคะ ลักษณะที่ 1 คือลูกสมอจันทร์ มีลักษณะออกกลมคล้ายดังลูกแก้ว แต่มีขนาดใหญ่ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณเกือบ 2 เซน 2 ลักษณะเป็นเขี้ยวแก้ว รูปทรงสันฐานเป็นเขี้ยว จะมีลักษณะความยาวประมาณ 1 ข้อนิ้วก้อยนิดๆ จนกระทั่งความยาว 6-7 นิ้ว และ 3 ลักษณะรูปทรงคล้ายหยดน้ำ มีขนาดใหญ่ประมาณปลายนิ้วก้อย 4 ลักษณะเป็นฟันกราม จะมีรูปทรงคล้ายฟันหน้าหรือฟันกรามของคน และมีส่วนที่ยื่นออกมาดังรากฟัน จะมีหลายขนาดทั้งฟันกรามเล็กฟันกรามใหญ่ 5 ลักษณะรูปหัวใจ 6 ลักษณะรูปดอกบัว 7 ลักษณะเป็นหงอนพญานาค และ 8 ลักษณะเป็นไข่ นอกจากนี้ยังมีสันฐานหายากอื่นๆอีก เช่นสันฐานวัชระอาวุธของพระอินทร์ สันฐานพญานาค 7 หรือ 9 เศียร สันฐานพระปรางนาคปก สันฐานพระพุทธรูป สันฐานกริช พระขัน มีดหมอ หรือสันฐานเป็นลักษณะของสัตว์ในป่าหิมพานต์ เช่นหงส์ คชหงส์ เป็นต้น ความหมายตามสีสันของเพชรนาคา 1 คือสีขาว หมายถึงพลังบารมีพุทธคุณ หรือบารมีขององค์มหาโพธิสัตว์ที่ได้ทรงบำเพ็ญเพียร ถือศีลภาวนาปฏิบัติธรรม ลดละกิเลสตัณหา วางจิตให้อยู่ในสายกลาง ไม่มีบุญมีบาป มีสติ มีจิตใจเยือกเย็นหนักแน่น มั่นคง ไม่หวั่นไหวง่ายๆ 2 คือสีแดง หมายถึงสีแห่งกำลังฤทธิ์อำนาจ กล้าหาญเด็ดเดี่ยว ความคิดฉับไว เฉียบคม ตัดสินใจเร็วตรงเป้าหมาย เป็นที่น่าเคารพยำเกรง ผู้ที่ได้ครอบครองเพชรนาคาสีแดงนี้จะต้องเป็นผู้ที่ปฏิบัติธรรม ฝึกฝนให้จิตมีสติรู้เท่าทันอารมณ์ มิเช่นนั้นจะเกิดผลกระทบที่ไม่ดีตามมาได้ทั้งตนเองและผู้อื่น 3 คือสีเขียว หมายถึงอำนาจจิตที่มีความเมตตา เย็นกายเย็นจิต มีเดชตบะบารมี มีจิตสัมผัสทางโลกลี้ลับ มีพลังอำนาจลี้ลับไหลเวียนเป็นกระแสล้อมรอบตัว ทำให้จิตมีความสงบเยือกเย็น มั่นคง แคล้วคลาดจากภัยอันตรายต่างๆ สีเขียวยิ่งเข้มยิ่งดีค่ะ 4 คือสีเหลือง หมายถึงความนุ่มนวล มีสง่าราศี เป็นสีที่แสดงถึงความมั่งคั่ง มีโชคมีลาภไหลมาเทมา มีความสดใส รุ่งเรืองดั่งทองคำ สียิ่งสดใสเท่าใด ยิ่งมีกระแสแห่งโชคลาภทรัพย์สินเงินทอง เปล่งประกายมากขึ้นเท่านั้น 5 คือสีส้ม สีส้มหมายถึงพลังแห่งการป้องกันภัยจากอาวุธ ภัยอันตรายต่างๆ เป็นพลังที่มีความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญ กล้าคิดกล้าทำ และกล้าที่จะเผชิญ 6 เป็นสีม่วงค่ะ หมายถึงพลังที่มีอำนาจลึกลับ ยากที่จะหยั่งถึงได้ ป้องกันภูตผีปีศาจ คุณผีคุณคน และคุณไสยต่างๆ และเป็นสีที่สามารถดูดซับพลังอำนาจลึกลับ ทั้งดีและไม่ดี ขึ้นอยู่กับผู้ที่เป็นเจ้าของ บุคคลที่มีวาสนาได้ครอบครองเพชรนาคาสีม่วงนี้ จะเป็นคนที่มีพลังลึกลับ หรือมีสัมผัสพิเศษ ควรที่จะฝึกปฏิบัติจิตให้มีความเมตตาหนักแน่น ปล่อยวางจากอารมณ์ที่มากระทบ ให้จิตมีแต่ความโปร่งใสบริสุทธิ์ จะทำให้อานุภาพของเพชรนาคาสีม่วง เปล่งประกายออกมาครอบคลุมทั่วร่าง เหมือนเป็นเกราะแก้วคุ้มครองตัว 7 เป็นเพชรนาคาสีฟ้า หมายถึงผู้ที่มีบุญวาสนา ที่ได้สร้างสมมาในอดีต มีน้ำใจกว้างขวาง น่าเคารพนอบน้อม เป็นผู้ที่มีบุญญาฤทธิ์ที่เหล่าเทพยดาดูแลค้ำชู เดินทางไปไหนมาไหนจะมีแต่ความสะดวกสบาย 8 เป็นสีน้ำเงิน หมายถึงผู้ที่มีอำนาจวาสนาบารมีสูง มีทั้งบุญญาฤทธิ์และอิทธิฤทธิบารมี เป็นผู้นำ ผู้ปกครอง มีทั้งเดชตบะบารมี เป็นที่เคารพน่าเกรงขาม มีพลังที่ป้องกันศัตรูกันภัยอันตรายต่างๆทั้ง8ทิศ มีเทพพรหมเทวดาดูแลปกปักรักษาตลอดเวลา 9 เป็นสีชมพู หมายถึงสีแห่งอานุภาพเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ นิ่มนวลอ่อนโยน มีความโดดเด่นสะดุดตาดึงดูดสำหรับเพศตรงข้ามและผู้คนรอบข้าง ทำให้ผู้คนรอบข้างเกิดความเมตตาช่วยเหลืออย่างน่าอัศจรรย์ใจ ยิ่งสีชมพูออกเข้มสดใส ยิ่งมีพลังมหาเสน่ห์ดึงดูด เป็นที่รักใคร่ เป็นที่พึงปรารถนา ดั่งนางพญาที่สูงศักดิ์ ผู้ที่ได้ครอบครองจะต้องเป็นผู้ที่มีจิตใจดีงาม ไม่นำพลังไปใช้ในทางไม่ดี 10 เป็นสีชา สีที่หาพบได้ยากนะคะ หมายถึงสีที่มีอานุภาพ สามารถยับยั้งอารมณ์ความคิดที่ใช้แต่อารมณ์ทำให้ขาดสติ เหมาะสำหรับผู้ที่ขาดแหล่งพักพิงทางจิตใจ หรือผู้ที่มีจิตใจเลื่อนลอย เศร้า ผิดหวังท้อแท้ มีความพิเศษคือจะมีอานุภาพทางโชคลาภด้วยนะคะ เป็นโชคลาภที่มาแบบคาดไม่ถึง สำหรับการอธิษฐานจิตบูชาเพชรพญานาค การบูชานั้นจะขึ้นอยู่กับบุญวาสนาบารมีที่ได้สร้างสมกันมาตั้งแต่อดีตชาติ และเคยได้เป็นเจ้าของกันมาก่อน ผู้ดูแลจะต้องอยู่ในศีลในธรรม และต้องมีการอธิษฐานจิตเสี่ยงบารมีตามกำลังบุญวาสนาของตน ว่าสีใดแบบใดจะคู่ควรกับบุญบารมีของตัวเรา หรือได้รับคำแนะนำจากครูบาอาจารย์ผู้รู้เท่านั้น เมื่อได้รับเพชรพญานาคมาแล้ว ครั้งแรกให้นำไปแช่ในน้ำสะอาดก่อน แล้วตั้งจิตอธิษฐานบอกชื่อนามสกุลของผู้ที่จะขอบูชา จากนั้นตั้งนะโม3จบ สวดด้วยคาถาพุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ สกะพะจะ บูชาจะบูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ที่ดูแลธาตุศักดิ์สิทธิ์ และดูแลเพชรพญานาค เจริญมาเจริญยิ่งเจริญดี ขอสิ่งที่เป็นมงคลทั้งหลายจงหลั่งไหลมาหาตัวข้าพเจ้าเทอญ สัมมะสัมมาสัมมาสัมมะ มะอะอุ นะมะพะทะ นะโมพุทธายะ นะชาลีติ สิทธมัตถุ และต่อด้วยคาถาบูชาพญานาคราช กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา นาคีนาคา ธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปูเชมิ การอธิษฐานจิตบูชาเพชรพญานาค ต้องมีเครื่องสักการะบูชาดังนี้ 1 คือธูป9ดอก 2 เทียนสีชมพูหรือสีขาว5เล่ม
3. ผลไม้ 5 อย่าง ที่ขาดไม่ได้คือมะพร้าวอ่อนและกล้วยน้ำว้า
4 พวงมาลัยมะลิหรือว่าพวงมาลัยอื่นๆ 5 จุดธูปเทียน ตั้งนะโม3จบ ท่องไตรสรณคม อาราธนาศีล5 บทพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ 6 สวดคาถาบูชา โอมอุอะมะ นะโมพุทธายะ ยะสะสุมัง หรืออีกตำราให้บูชาด้วยคาถา นะโมพุทธายะ นะมะอะอุ และสุดท้ายตั้งจิตอธิษฐานตามที่ต้องการ แต่ต้องไม่เกินกำลังของกฎแห่งกรรม การอธิษฐานเมื่อสำเร็จผลดังที่เราอธิษฐานทุกครั้งจะต้องทำบุญใส่บาตร ถวายสังฆทาน ถวายพระพุทธรูปเป็นต้น อุทิศถวายให้แด่ท่านปู่พญาสุนันโทนาคราช พร้อมทั้งบริวารทั้งหลาย ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวร ซึ่งจะเป็นการสร้างกุศลผลบุญบารมีไปในตัวด้วย การจัดพานบูชานั้นควรจัดหาพานรองรับตามความเหมาะสม วางผ้าขาวหรือผ้าแดงรองพื้นก่อนที่จะนำเพชรพญานาค หรือเครื่องประดับที่มีเพชรนาคาวางลงบนพาน และให้จัดหาขันหรือถ้วยใส่น้ำสะอาดโรยดอกมะลิวางบูชาไว้ด้านหน้าพาน ควรจะเปลี่ยนน้ำสะอาดทุกวันหรือว่าวันเว้นวันตามความเหมาะสม เพชรพญานาคจะช่วยให้ผู้ที่บูชาศรัทธาให้ผ่านพ้นอันตรายจากภัยพิบัติที่เกิดขึ้น ช่วยให้เจริญรุ่งเรือง ร่มเย็นเป็นสุข ดึงดูดทรัพย์สินเงินทองให้ไหลมาเทมา นำมาซึ่งความสุขความเจริญก้าวหน้า ผู้ใดที่มีเพชรพญานาคหรือสมบัติเมืองบาดาลไว้บูชาครอบครอง ผู้นั้นก็เหมือนมีแก้วสารพัดนึก เพราะทรงพลังพุทธคุณในด้านความรัก เมตตา การปกป้องคุ้มครอง ป้องกันคุณไสย เสนียดจันไรทั้งหลาย ช่วยให้โชคลาภหลั่งไหล สุดแต่บารมีของผู้บูชาจะปฏิบัติได้มากน้อยแค่ไหน ในโลกเหล่านี้ยังมีสิ่งลึกลับพิสดารที่เรายังไม่รู้ไม่เห็นไม่แจ้งอีกมากมายนัก ของจริงก็มี ของปลอมก็มีเช่นกัน ขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ